สวัสดีครับ กับช่องยูทูบค้อหวานสตูดิโอ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บมันครับ ซึ่งในการขุดมันนั้นขั้นตอนแรกก็คือการตัดลำนะครับ ตัดลำก็จะมีอยู่สองอย่าง ตัดเพื่อเก็บไว้ปลูกใหม่ แล้วก็ตัดถิ่มหรือตัดเพื่อทำลายซื่อๆ กรณีที่เห็นอยู่นี่คือตัดถิ่มนะครับ ตัดบ่ได้เก็บเอา ตัดทำลายซื่อๆ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็มาไถโดยใช้รถไถนี่แหละครับ ในการไถเพื่อเป็นการผ่อนแรงนะครับ จะบ่ได้ใช้คนงัดคือเมื่อก่อน หลังจากที่เฮาไถแล้วนะครับ เฮาก็ใช้แรงงานคนนะครับ ในการเก็บ เพื่อให้เก็บมันเป็นกองไว้นะครับ จะได้สะดวกสำบาย ยามเฮานำรถมาขึ้นมันนะครับ ซึ่งในการเก็บนั่นนะครับ ตามปกตินะครับ เฮาก็จะเก็บไว้เป็นกองสองข้างทาง ระหว่างตรงกลางนะครับ ที่เฮานำรถไถผ่านเข้ามา เพื่อที่จะได้ขึ้นมันทั้งสองฝั่งไปพร้อมๆ กันนะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการเก็บมันเพื่อให้เป็นกองร่วมกันนะครับ ซึ่งทีมงานนะครับก็ซอยกันดึงมันที่ผ่านการไถนะครับ จากรถไถของเฮานี่แหละครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะได้มันร่วมกันเป็นกองเป็นแถวยาวๆ นะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ คาดว่าพอรถพุ้นละ เฮาก็จั่งสิได้นำรถไถวิ่งเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเก็บมันขึ้นรถทั้งสองฝั่งไปพร้อมๆ กันนะครับ จะสะดวกสำบายครับในการทำ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการลดการใช้แรงงานนะ ลดการใช้แรงงานในการดึง ใช้พลังงานหลายนะครับ เฮาก็ใช้รถไถนี่แหละเนาะนะครับ อันนี้เป็นมันพันธุ์นาคขาวเด้อครับพี่น้องครับ หรือบางคนบางหม่องเพิ่นเอิ้น 89 หัวใหญ่หัวยาวครับ สำหรับมันพันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าติดตามนะครับ แล้วก็เฮาต้องนำรถไถเข้ามาย่ำร่องนะครับ นำรถไถเข้ามาย่ำร่อง ดังที่พี่น้องเห็นเป็นร่องเป็นคลองยาวๆ นี่แหละครับ บ่ได้เบิกครับรุ่นนี้ เพียงแต่ใช้รถไถเหยียบอย่างเดียว เหยียบร่องย่ำร่อง จัก 2 ถึง 3 รอบนะครับ เพื่อให้ดินมันแจบ เวลาเฮานำรถมาบรรทุกมัน มันก็สิบ่หนักนะครับ มันก็สิบ่จมแม่นล่ะ หนักอยู่หั่นล่ะนะครับ แต่ว่ามันสิบ่จม ลดอาการฟรีนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ซอยกันเก็บนะครับ ก็ส่วนผู้หญิงนะครับ สุภาพสตรีก็ซอยกันเก็บใส่เข่งนะครับ ผู้ชายที่มาเฮ็ดงานนำกันก็จะเป็นผู้แบกเข่งนะครับ ถือว่าได้เปรียบเด้ คันเป็นผู้ชายนะครับ ได้แบกเข่ง <laughs> ส่วนผู้หญิงก็จะมีหน้าที่ทั้งเก็บ แล้วก็ดึงมัน ถอนมันนะครับ ซอยกัน ส่วนหนึ่งก็จะขึ้นฟันนะครับ บางทีที่มันบ่มีดินติดหลาย บ่มีหัวเน่าหัวเสียนะครับ เฮาก็จะฟันทั้งรถ แต่ว่าสำหรับเข่งนี้เป็นเข่งพิเศษครับ แบกโดยผู้จัดการนาแชนแนลนะครับ <laughs> เป็นได เป็นได ฝีมือข่อย หนักบ่ล่ะส่ำนี่ สบายนะฮะ ไม่มีปัญหานะครับ <laughs> สบายมากเลยเพิ่นว่า เข่งหนึ่งก็ประมาณ 15 ถึง 20 กิโลนะครับพี่น้อง สำหรับเข่งมันเนาะนะครับ อันนี้บ่ได้หนักจนเกินไป หลังจากที่เฮาเก็บมันขึ้นแล้วนะครับ เฮาก็ทยอยขยับรถไปเรื่อยๆ นะครับ ตามกองมันที่เฮากองเรียงรายไว้สองฝั่งทาง จนกว่าจะเต็มรถพุ้นล่ะครับ เก็บขึ้นไปเรื่อย แบกไปเรื่อย ไปเรื่อยๆ นะครับ ตามร่องที่เฮาย่ำไว้นะครับ ส่วนผู้ชายนี่แหละครับ แบกครับ โดยเฉพาะหัวหน้าศรีนิลคนเก่าเพิ่นบ่ธรรมดาครับ ทำงานเร็วปานลิงเนี่ยฮะ ทำงานเร็วปานลิงเพิ่นว่า โอ้ สุดยอดนะครับ บางคนว่าแต่ลาวดีดเด้ครับนี่ ที่จริงเพิ่นเป็นคนเหล้าบ่กินยาบ่สูบนะครับ ทำงานดีมากเลยนะครับ คุ้มกับค่าแรงนะฮะ คุ้มกับค่าแรงค่าจ้างสำหรับผู้เพิ่นจ้างเนาะ สำหรับที่กำลังเห็นกันอยู่นะครับ ที่เพิ่นตั้งเสียบด้านหลังนั่นนะครับ เป็นการเสียบเพื่อที่จะเสริมให้เฮาใส่มันได้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าตามเกณฑ์ของถังรถที่เฮาเฮ็ดนะครับ ตามปริมาตรจะใส่ได้ประมาณ 2 ตันนะครับ แต่ถ้าเราเสียบเสริมข้าง หรือแซมข้างแบบนี้นะครับ จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นให้ได้ประมาณ 2.5 ตัน หรือ 2 ตัน 5 นะครับ 2 ตันครึ่งโดยประมาณ รถคันนี้นะครับ เป็นสเปคที่ออกมาให้บรรทุกได้เพียง 2 ตัน บางคนอาจสิถามว่าเป็นหยังคือเฮ็ดถังขนาดต่ำ แล้วก็ความยาวประมาณส่ำนี้นะครับ ปริมาณ 2 ตันนี่คือถ้ากรณีที่เฮาวิ่งในไฮ่ มันก็ไปยากพอสมควรอยู่เด้ครับ สำหรับรถไถขนาด 40 แรงม้านะครับ ก็ถือว่าไปยากพอสมควรอยู่
รับงานทั่วราชอาณาจักรเด้อ
แต่ถ้าเป็นรถใหญ่นะครับ ก็น่าจะมีแฮงขับแฮงดึงหลายกว่ารถน้อยอยู่เนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็เสริมเสียบด้านข้างแล้วนะครับ คนที่อยู่ด้านบนรถก็เคลียร์หรือเกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ เสมอกัน เวลาเฮาแล่นรถไปขาย มันก็จะบ่หล่นหรือบ่เหี่ยระหว่างทางนั่นเองนะครับ
คาดว่าครับ คาดว่า
อุ้ย แบกเข้าไป ผู้แบกกันบ่
แบกเข้าไปครับ
บ่ต้องแฮงแบกกัน โอ้ย ยางรถเป็นไดเอ้ย มันคือเบ๋เลยยางรถเฮา บ่ มันสิพอแล้วบ่ เอา พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ
เออ พอแล้วครับ
โอ้ พอแล้วไว้นี่
พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ มันสิพอเร็วแท้
ว่า เอาอีกก็ฮอดจีนโพนก็ได้เด้อครับ
<laughs> เอา สิลงทางไหนบัดทีนี้ สิลงทางไหนล่ะ ผู้อยู่ทางเทิงบัดนี้
โดดท่าเก่าอยู่แล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวเฮามาเบิ่งครับ สุดยอดมนุษย์ครับ เขาละสุดยอดครับ โอ้โห บ่ธรรมดาครับ โอ้ย บ้าย่องแน่อยู่บ่ หรือจังใดก่อนนี่ <laughs> โอ้ สุดยอด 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 อ่ะ กดไลค์ให้เลยครับ หนึ่งเที่ยวสุดท้ายสำหรับมื้อนี้ จวดๆ